สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคแล้วก็คลิป Situationship อีกเหมือนเดิมนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้าแล้ว เราก็จะมาฟังไพ่เล่าเรื่องกันนะคะ วันนี้เคจะใช้สำรับนี้นะคะ Santa Tarot นะคะ เคก็จะสับไพ่เหมือนเดิม แล้วก็ตัดออกมาครึ่งนึง แล้วก็อ่านเนาะครึ่งนึงแบบครึ่งนึงแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้ในอดีต ปัจจุบันนี้ หรือว่าอนาคตก็เป็นไปได้นะคะ หรือมันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ ก็ฟังกันไปเหมือนมาฟังเค้กเล่านิทานก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวขอสับก่อน นะทุกคนก็จะรู้ว่าเค้กชอบเสียง เสียงกลีบไพ่ ก็ไม่รู้เลย ติดเพลงนี้มาก เพลงหมายความว่าอะไรของวงมีนะคะ ฉันต้องเริ่มอย่างไร คงเป็นเพราะฉันกลัวว่าอาจจะเสียเธอไป โอเค เอามาเริ่มกันเลยนะคะ เขาเนี่ยอาจจะเคยเป็นคนที่ รักคุณมาก แสดงความรักกับคุณทำให้คุณทุกอย่าง ในวันแรกๆที่รักกันเนี่ย เขารักคุณมากๆเลย ส่วนตัวคุณเองเนี่ย ในวันแรกๆที่ก็ที่รู้จักเขาค่ะ คุณก็รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย เป็นคนที่มีเสน่ห์จัง ทำไมพูดจาดีจังเลย ทำไมแบบ คือต่างคนต่างหลงเสน่ห์กันว่างั้นเถอะ คราวนี้เนี่ยพอได้รู้จักกันคบกันไปสักพักเนี่ย ตัวเขาก็รู้สึกว่า ยังไม่แน่ใจว่าแบบจะให้ status ดีไหม มีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนดีไหม แต่ตัวคุณน่ะค่อนข้างชัดเจนว่าคุณน่ะอยากจะเป็นคนรักของเขาอะนะคะ แต่เขาอาจจะยังแบบครึ่งๆกลางๆอยู่ อาจจะยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ คนนี้มันใช่สำหรับเราหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วในขณะที่เขาคิดเนี่ยค่ะ เขาอาจจะขอเวลาสักแป๊บหนึ่งแบบเขาอาจจะแบบ เอ้ย ขอเราคิดหน่อย อย่าเพิ่งรีบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วในขณะในในช่วงที่เขาขอเวลาไปคิดเนี่ย เขา distance ตัวเองออกไป เหมือน social distancing อะค่ะ ก็คือเขา distance ตัวเองออกไป ก็คือมีระยะห่างกับคุณ เพื่อไปคิดไปโฟกัสกับตัวเองว่าจริงๆแล้วชีวิตเขาต้องการอะไร ในขณะที่ตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่า ทำไมเขาถึงหายไป ทำไมเขาถึงไม่ ไม่ส่งข้อความหา ไม่ค่อยติดต่อมา ไม่ตอบ ข้อความเหมือนเดิม อะไรประมาณนี้ คุณรู้สึกว่าตัวคุณน่ะลงทุนอยู่ในความสัมพันธ์นี้คนเดียวเลย ทำงานในความสัมพันธ์นี้คนเดียวเลย ในขณะที่ตัวเขาก็คือตอบน้อย เอาแต่นิ่งเงียบ ไปเก็บตัวอยู่ อยู่ในโหมดของตัวเองอะค่ะ เพื่อ เอ่อ คิดทบทวนเรื่องต่างๆว่า เราสองคนน่ะควรจะคบหากันไหม ตัวเขาเนี่ยมี plan ในอนาคตมากมายนะคะ ที่เป็น plan ส่วนตัวของเขาอยู่แล้ว มีเป้าหมายนั่นนี่เยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบบ้านรถตำแหน่งงาน หรือว่าสุขภาพร่างกายที่เขาแบบอาจจะอยากออกกำลังกายนั่นนี่คือเขามี plan ให้ตัวเองเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะค่ะ ในขณะที่ตัวคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้ว ที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในชีวิต แล้วคุณก็คิดว่าการที่จะเป็นคนรักกันหรือว่าในอนาคตจะต้องแต่งงานกันมีครอบครัว มันก็ไม่เป็นไรถ้าจะต้องสร้างอะไรอะไรไปพร้อมๆกัน แต่ตัวเขาอ่ะกลับโฟกัสที่ตัวเองก่อน คืออยากอยากโฟกัสที่เป้าหมายต่างๆในชีวิตของตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปคิดถึงเรื่องความรักครอบครัวหรือการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่ง commitment ที่แบบจะมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาเนี่ยในอดีตเขาอาจจะเคยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด คิดอะไรก็เก็บไว้คนเดียวอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด ความรู้สึกดี ความต้องการของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่เคยพูดออกมาเลย ส่วนตัวคุณก็แบบ พอเขาไม่พูด คุณก็จะยึกยึกยักยักแล้ว แล้วไม่รู้ว่าในสถานการณ์นั้นๆของความสัมพันธ์เราเนี่ย คุณจะต้องทำยังไง ถ้าสมมุติว่าคุณบอกคิดถึงไป คุณ คุณจะ จะผิดไหมที่พูดคำนั้น อ่า ในเมื่อเรายังไม่ได้เป็นอะไรกัน อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าคุณไป take care เขามากๆ หรือชวนเขาไปกินข้าว เขาจะอึดอัดไหม คือคุณก็อยู่ใน energy ที่แบบมัน มันคิดมาก แต่คุณรู้นะว่าตัวเองอะอยู่ในจุดที่แบบเป็นคน คนคุยคนเดียวของเขา หรือเป็น เอาจริงๆก็คิดว่าแบบเป็นแฟนกันแล้วแหละ แต่อาจจะยังไม่ได้พูดอะไรที่มันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้ตัวคุณเนี่ยรู้นะว่าทำอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนั้นได้ เขาก็คงโอเคแหละ แต่พอ พอเขาแบบห่างๆออกมา คุณกลับรู้สึกว่าทำแบบนั้นจะดีไหม ทำแบบนี้จะดีไหม กลายเป็นคนที่คิดมาก และไม่กล้าที่จะก้าวเข้าไปทำอะไรที่มันแบบล้ำเขต ล้ำเส้นของชีวิตเขาอะไรประมาณเนี้ย ตัวเขาเนี่ยรู้นะคะว่าเขาจะต้องรีบคิด รีบแก้ปัญหาภายในใจของเขาเองอะให้ได้ คือคล้ายๆแบบรีบแบบเคลียร์ทุกอย่าง รีบตัดสินใจว่าแบบจะเอายังไง เพราะเขาก็กลัวที่จะเสียคุณไปเหมือนกัน คราวนี้เนี่ยในขณะที่คุณ ในขณะที่คุณแบบคิดกังวลกับตัวเองเหมือนกันว่าแบบจะทำยังไงให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ย ในขณะที่เขาแบบคิดแล้วคุณก็ในจริงๆคุณในชีวิตจริงคุณอาจจะไม่รู้ไงว่าเขาคิดอะไรอยู่ คุณอาจจะคิดไปด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเขามีคนอื่นหรือเปล่า เขาไปแบบไปดื่มข้างนอกบ่อยกับเพื่อนๆไหม หรือว่าโกหกอะไรคุณไหม คือคุณคิดฟุ้งซ่านคิดเยอะไปหมดเลยค่ะ กับการเงียบของเขาอะนะ คราวนี้เนี่ยหลังจากที่เขาเคลียร์เรื่องอะไรหลายๆอย่างได้แล้วอะ ในวันที่เขาเคลียร์ได้ แล้วเขาอยากจะให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนกับคุณ ในวันนั้นน่ะ คุณกลับ เอาความคิดความสนใจทั้งหมดไปลงให้กับงานกับเงิน กลายเป็นว่าคือพอเขาไม่ค่อยสนใจอ่ะ คุณก็เลย คุณก็เลยแบบ ไม่ค่อยอยากเข้าไปยุ่ง เพราะว่าคุณมีความรู้สึกแบบ ถ้าเข้าไปยุ่งเยอะเขาจะรำคาญหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยหันไปแบบหาอะไรมาดึงดูดความสนใจตัวเองแทน จะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเยอะ คุณก็แบบไปลงกับงานกับเงิน ไปทำอะไรที่มันแบบเป็นแบบ passion นะของคุณเองอย่างเงี้ยค่ะ แบบคุณชอบทำอะไรคุณก็ไปทำมันนั้น ถ้าคุณชอบแบบเต้นซุมบ้า คุณก็แบบไปลงคลาสให้มันเต็มเลยทั้งเดือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปทำกิจกรรมตรงนั้น คราวนี้ตัวเขาเนี่ย พอเขาเคลียร์ปัญหาอะไรได้และคิดตกผลึกตกตะกอนได้อะ เขาจะอยากกลับมาขอคืนดีนะ คือเขาจะอยากกลับเข้ามาพูดคุยดีๆนั่นแหละว่า เออ คุณคือคนที่เขาอะต้องการ คุณคือคนที่เขาแบบ อยากจะอยู่ด้วย เขามี passion กับคุณมากนะ คุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เขาจะมีคำพูดที่มันแบบ มันหวานหูค่ะ คนคนนี้จะสื่อสารนะ ถ้าได้ ถ้าวันหนึ่งที่เราคิดจะจริงจังแล้วอะ ถ้าเขาตัดสินใจได้แล้วเขาจะสื่อสาร เขาจะพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การกระทำก็การกระทำก็ ก็ค่อนข้างชัดเจน และในบางผู้บางคนน่ะ คือเรื่องที่เค้กเห็นเนี่ย คุณอาจจะเป็น twin flame กันนะคะ เป็น soulmate twin flame เพราะว่าแต่งตัวเหมือนกันเลย แต่มันจะมีคนนึงที่เป็น เป็น knight นะ คนนึงเป็น queen แต่ว่ามันก็คือ wands เหมือนกันเป็นไม้อะไรอย่างเงี้ย ธาตุไม้ ไม่ธาตุไม้แล้วก็ธาตุไฟอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะสื่อถึงแล้วสีแดงด้วยนะคะ เมื่อกี้ มันก็สื่อถึง passion ถึงความรักที่มันร้อนแรง ถึง ถ้าสมมติว่าคุณสองคนค่อนข้างห่างหายกันไปสักพักหนึ่ง ต่างคนต่างไม่ได้มีใครนะ คือไปหมกไปม้วนอยู่กับเรื่องของตัวเอง แต่คือ พอ once วันหนึ่งที่ได้กลับมาเจอกันน่ะ มันจะมีความต้องการบางอย่าง ต้องการในตัวคนที่เรารักอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือตัวเขาก็คือต้องการคุณ ตัวคุณก็ต้องการเขาอะไรอย่างนี้เนาะ คราวนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอะ คือด้วยด้วยตัวเขาเองอะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินอะไรอยู่แล้ว การงานเขาก็มีแต่จะเป็นงานที่ไม่ได้ใช้แรงงานหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ อาจจะเป็นหัวหน้าคนอะไรก็ว่าไป ซึ่งเขาก็จะไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ใช้ แรงเท่าไหร่ เขาก็เลยแบบ อดแรงเก็บแรงมาออกแรงกับคุณแทน อะไรอย่างเงี้ย จากที่เห็นตามไพ่อะนะ เออ แล้วคุณก็ไม่อิดออดเด้อ คุณก็แบบ เออ โอเคก็ได้ ก็ไหลตามน้ำ อายุก็ไม่ได้น้อยแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วขิงเรื่องอนาคตด้วยอะไรก็ว่าไป คราวนี้ตัวเขาเนี่ยมองว่า หลังจากที่มันได้มีแบบ คอมมิตเมนต์กัน ได้มีการขอเป็นแฟน หรือมีการพูดคุยกัน หรือมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันแล้วอะไรเงี้ย เขาก็มองว่าเขาเขาไม่ได้อยาก เขาไม่อยากจะทิ้งคุณไปไหน ไม่อยากจะทิ้งความสัมพันธ์นี้ไป ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น เขาก็อยากที่จะแก้ไขมัน แก้ไขมันด้วยความเต็มใจที่จะทำด้วยนะคะ ส่วนตัวคุณเองอ่ะ คุณก็รู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณก็ไม่อยากจะทิ้งคนคนนี้ไปเหมือนกัน เพราะว่าเอาจริงๆคุณก็รอเขามาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วคุณก็ทุ่มเทเขาไปเยอะ ในบางครั้งบางคราวค่ะ เวลาที่เขาอ่ะ คนคนเนี้ย เขามีปัญหาเข้ามาในชีวิต หรือว่าเขาทำงาน หรือมันมีอะไรที่เขาต้องคิดอ่ะ เขาจะเหมือนคนที่ เหมือนตอนแรกๆอะค่ะ ที่ distance ตัวเองออกมา มีระยะห่าง ขอเวลาแบบ give me my time นะ ให้ฉันไปแก้ปัญหาก่อน ส่วนตัวคุณก็จะแบบ โอเค เข้าใจ เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจได้ เพราะว่ารู้ว่าเขานิสัยแบบนี้ แล้วเขาก็ไม่ได้เจ้าชู้ ไม่ได้ไปมีใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะแบบมีความเข้าใจกันมากขึ้น แล้วคราวนี้ก็ในหลายๆครั้งอะค่ะ ที่เขาพบเจอปัญหาที่มันยากที่จะแก้ไขอะ ตัวคุณน่ะ คือพอปัญหาเขามันเยอะ เวลามันเข้ามาเรื่องนึงอะ เขาก็ distance ตัวเองออกไปรอบนึงใช่ไหม ไป ไปนานๆด้วยนะ แล้วคราวนี้พอมันเข้ามาหลายๆเรื่อง เขาอาจจะแบบหายไปเป็นอาทิตย์เลยก็ได้ แล้วแบบไปหมกมุ่นอยู่กับงาน หมกมุ่นอยู่กับลูกน้องกับคนอะไรที่แบบสร้างปัญหาเรื่อยๆอะค่ะ แล้วเขาจะต้องแบบต้องแก้ไขตรงนั้นน่ะ ตัวคุณก็จะแบบมีความใช้อารมณ์อยู่ในตัวด้วย เช่นแบบว่างอน งองแงว่าแบบทำไมถึงไม่มีเวลาให้ มันงานอะไรขนาดนั้นที่จะแบบหายไปเป็นอาทิตย์เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ไม่กลับมาเจอแฟน มาเจอคนรัก มาเจอคนที่บ้านเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เป็นอาทิตย์คือมันได้เหรอ อะไรเงี้ย คือก็จะแบบมีหาเรื่อง ซึ่ง ซึ่งมันก็แบบเสี่ยง เสี่ยงนะคะ ที่จะมีการแบบเลิกลากันอะไรเงี้ย ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกันคราวนี้ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างอย่างที่เค้กบอกถ้ามันเป็นเรื่องงานเรื่องปัญหา เขาจะไปจัดการเองไม่เอาปัญหาเข้าบ้าน แล้วตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่มองอะไรแล้วมองเคลียร์มองแบบ clear cut ชัดเจน เออ แบบนี้ แล้วเวลาที่ อ่ะ เค้กบอกเลยนะว่าถ้าสมมติว่าตัวคุณนะคะ มีนิสัยที่ทะเลาะกันแล้วชอบบอกเลิก ไม่ควรทำนะคะ ไม่ควรทำบ่อยๆ คือไม่ควรทำเลย ไม่ใช่ไม่ควรทำบ่อยๆ เออ เพราะว่าคนฟังอ่ะ เขาก็มีความรู้สึกนะว่าแบบเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่โดนบอกเลิก เขาแค่ไปทำงานหรืออะไรเงี้ย เขาก็มีเหตุผล เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆคุยกันและฟังด้วยนะคะ ฟัง ฟัง แล้วก็ฟังคิดตาม เป็นเหตุเป็นผลไหม เออ อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่ปิดหูปิดตาว่าแบบเฮ้ยหายไปเป็นเดือนอะไรเงี้ย ก็ เออ ก็ ก็ ก็ต้องแบบมีเหตุมีผลใช้เซนส์ด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คราวนี้เนี่ยพอคุณงอน พอเขาแบบมาพูดมาอธิบายแล้วอะ คุณก็จะแบบ อ่ะคืนดีด้วย ก็แบบเออดีกันเถอะไม่เลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้เครู้สึกว่าคู่เนี้ยเวลาทะเลาะกันอะอาจจะแบบ เวลาง้อกันก็คือแบบง้อกันบนเตียงอะเป็นแบบคล้ายๆว่า ยิ่งทะเลาะยิ่งลูกดก เอออะไรประมาณนี้อะนะคะ เค้กมองว่ามีโอกาสได้ลูกแฝดด้วยนะ บางคู่บางคนอะเออ คราวนี้เนี่ย เวลาที่งอนกันทีนึงเนี่ย ตัวเขาก็จะมาง้อมายื่นหัวใจให้แบบ เออเราก็รักเธอแหละ เราก็รักเธอคนเดียวนั่นแหละ ไม่ได้มีใครที่หายไปก็คือไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณก็จะแบบ อืมอืมรู้แล้วแหละ อืม ก็รู้แล้ว ในใจก็คือก็รู้แล้วแหละว่าไม่ควรงอน แต่มันก็งอนอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย มันมันก็งอนอยู่ดี ทำไงได้ก็มันงอน คนมันรักมันก็ต้องมีงอนมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตามประสาคนชอบกัน เขาก็จะแบบ งอนนักใช่ไหม งอนนักใช่ไหม Eight of Wands นะคะ Eight of Wands คือไพ่แบบ intimacy <laughs> intimacy เออ ก็คือเขาแบบเอองอนนักใช่ไหม เขาก็จะมีแบบวิธีง้อของเขา ตัวคุณก็จะแบบโอนอ่อนผ่อนตาม <laughs> คราวนี้ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรค้างคาอย่างที่กิ๊กบอกนะคะ เวลาคิดอะไรเขาจะแบบ clear cut คุยปุ๊บถ้าจบแล้วจะไม่ลือขึ้นมาอีกอะไรประมาณเนี้ย ตัวคุณก็จะแบบ อืม ก็ได้ ถ้าดีกันแล้วก็ อืม ก็ได้ แล้วก็แบบคุณก็จะไปแบบโฟกัสเรื่องเงินเรื่องอะไรแบบบริหารช่วยกันเขาเรียกอะไรนะ คนนึงหาเงินเข้าบ้านได้เยอะกว่าอีกคนนึง แล้วอีกคนนึงก็แบบช่วยบริหารช่วยเก็บว่าทำยังไงให้เงินมันงอกเงยอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม จริงๆด้วย ซึ่งเค้กมองว่า บางคุณนะคะอาจจะมีฐานะที่ดีกว่าเขาหมายถึงว่าฐานะทางบ้านอาจจะดีกว่า แต่ว่าไม่เหลื่อมล้ำกันมากนะคะ เพราะว่าตัวงานของของคุณผู้ชายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้แบบเยอะๆอะไรขนาดนั้นนะ แบบไม่ได้แบบใช้แรงงานหรืออะไรเงี้ย อาจจะเป็นงานที่ นั่งโต๊ะทำงานหรืออะไรอย่างงี้ก็ว่าไป คราวนี้เนี่ย energy เอ่อ ของทั้งหมดเนี่ยก็คือ Two of Swords ในบางครั้งอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณกับเขาเนี่ยมีเรื่องที่มันตัดสินใจไม่ได้ ตกลงกันไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งรีบนะคะ ไม่ต้องรีบตัดสินใจในวันนั้นหรอก ก็คุยกันว่า เออ เดี๋ยวไปตกตะกอนกันก่อนไหม ไปใช้เวลาแบบแยกกันคิด แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน อะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะช่วยให้ Two Two of Swords เนี่ย ที่มันเป็นแบบ ต้องเลือก แต่เลือกไม่ได้อะไรเงี้ย ตัดสินใจไม่ได้ เราก็แบบ ถ้าเราแบบไปคิดมาก่อนแล้วเรากลับมาคุยกัน มันก็จะเป็นแบบนี้ไง มันจะตัดสินใจได้นะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรมันก็จะมีทางออกหมดนั่นแหละ ถูกไหม ทุกเรื่องเลยนะคะ ยังไงก็ถ้ามีสติก็ ยังไงมันก็ต้องหาทางออกได้นั่นแหละ เพราะว่าจริงๆปัญหาในชีวิตเรามันก็มีแค่ไม่กี่อย่างไม่กี่เรื่อง พอเจอก็มีสติแก้ไขมันไปอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นบทเรียนในชีวิตโอเคหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอ้ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ดูคลิปเค้กมาตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปปัจจุบันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ถ้าสมมติว่าไม่มีทุกคนน่ะ คือช่องเค้กก็ไม่มีนั่นไม่มีนี่ขนาดนี้แบบไม่มีนั่นไม่มีนี่คืออะไร ไม่มีไพ่เยอะขนาดนี้นะคะ <laughs> โอเค ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย